ซีรีส์วายนะคะก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่ตอนนี้เนี่ยดังไกลไปทั่วโลกแล้ว ต่างชาติเนี่ยรู้จักซีรีส์วายของไทยนะฮะผ่านการออกอากาศใน แพลตฟอร์มต่างๆ ระดับ global เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและต่างชาติเนี่ยหลงใหลในเสน่ห์ของซีรีส์วายหลากหลายเรื่องด้วย ล่าสุดอีกหนึ่งซีรีส์วายค่ะคุณผู้ชมขาก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราหยิบยกเรื่องราวของต่างประเทศ เอามาทำเป็นเวอร์ชั่นของประเทศไทยบ้างนะฮะนั่นคือ Ossan's Love Thailand นะฮะหรือว่ารักนี้ให้นายนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะฮะได้นักแสดงมากฝีมืออย่างคุณชาคริตแย้มนามเนี่ยกระโดดมาเล่นซีรีส์วายครั้งแรก แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของคุณชาคริตแย้มนามด้วย กับการเล่นซีรีส์วายและถือว่าเป็นบทที่ท้าทายคุณชาคริตมากๆ คุณชาคริตเป็นอีกหนึ่งพระเอกค่ะที่พลิก character พลิกบทบาทได้ตลอดจำได้ไหมคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณชาคริตรับบทเป็นขุนช้างโอ้โหอันนั้นก็ฮือฮากันเลยทีเดียว หรือบทบาทแต่ละบทบาทเนี่ยคุณชาคริตเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ในยุคนี้ค่ะคุณผู้ชมขาใครได้มีโอกาสเล่นซีรีส์วายนะฮะและก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าซีรีส์วายไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด จะต้องเล่นยังไงให้คนเชื่อ จะต้องเล่นยังไงให้ดูกลมกล่อมไม่ดู over acting เกินไป ให้มันดูสมจริงมากที่สุดนั่นเอง และซีรีส์เรื่องนี้ Ossan's Love Thailand เนี่ยนะคุณผู้ชม ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเรื่องราวนี้นะฮะหลายๆคนเนี่ยเคยดูมาแล้ว และหลายๆคนบอกว่ารอคอยมากๆพี่เล็กซี่ อยากจะให้มีเวอร์ชั่นไทยจังเลย และเขาก็มีการวางตัวละครไว้ด้วยนะว่าต้องคนนี้เล่น อยากให้คนนี้อยากให้นักแสดงคนนี้นะฮะในที่สุดค่ะก็มาลงตัวที่คุณชาคริตแย้มนาม แล้วก็น้องเอิร์ธแล้วก็น้องมิกนั่นเองค่ะ คือต้องบอกนะฮะว่า gmmtv เนี่ยโหเก่งมากๆ เรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นค่ายหรือว่าเป็นต้นสังกัดแถวหน้าของซีรีส์วายระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นการเปิดซีรีส์เรื่องใหม่นะคุณผู้ชมขาเปิดศึกรักครั้งใหญ่ ถึงเป็นนายก็ไม่ยอมค่ะ จากซีรีส์ที่สร้างปรากฏการณ์ความนิยมนะคะทั่วญี่ปุ่นเลยค่ะ ทาง ในส่วนของสถานีชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาและเรื่องนี้เนี่ยคว้าคู่จิ้น คู่เก่งคู่ดังของเรานะ น้องเอิร์ทพิรพัฒน์ค่ะ แล้วก็โคจรมาเจอกับน้องมิกสหภาพ คู่นี้เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่แล้ว เวลาเล่นซีรีส์ด้วยกันเนี่ยเราชอบมากคุณผู้ชม เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเคมีดีมากๆจริงๆเอิร์ทมิกถ้าใครได้ติดตามนะ ตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกๆเนี่ยโอ้โห คือน้องพัฒนาการแสดงมาดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะและการโคจรมาเจอกันในครั้งนี้ค่ะไม่ใช่มีแค่เอิร์ทกับมิกนะคุณผู้ชมมีคุณชาคริตแย้มนามค่ะที่เรียกว่าท้าทายในบทบาทที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นอย่างมากเลยนะฮะรวมไปถึงนักแสดงในเรื่องอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวดีกว่า Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายเนี่ยเรื่องราวมันเป็นประมาณว่าเป็นความรักวุ่นวายของเฮงค่ะรับบทโดยน้องเอิร์ทเนี่ยนะผู้ชมค่ะหนุ่มโสดในหน้าจัดหาบ้านเนี่ยแหละค่ะที่ไม่เคยมีดวงในเรื่องความรักนะฮะเชื่อว่าคล้ายๆใครหลายๆคนนั่นเองค่ะกลับต้องกลายมาเป็นหนุ่มเนื้อหอมค่ะเมื่อเจ้านายนะฮะคงเดชก็รับบทโดยคุณชาคริตแย้มนามเนี่ยแหละและเพื่อนร่วมงานที่พ่วงตำแหน่งเป็นเพื่อนร่วมบ้านด้วยอย่างโม่นะคะรับบทโดยน้องมิกซ์สหภาพอ่ะคุณผู้ชมจินตนาการนะสามหนุ่มมาแล้วนะโคจรมาเจอกันแล้วมีน้องเอิร์ทนะคะ คุณชาคริตแล้วก็น้องมิกนะคะหลังจากนั้นมีการตกหลุมรักกันเกิดขึ้นค่ะเรื่องราวมันเกิดวุ่นวายขึ้นนะครับ ก็คือความรักของเฮงเนี่ยแหละค่ะมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเมื่อ ชิชานะฮะรับบทโดยน้องกระปุกพลอยนิราค่ะเพื่อนสนิทที่แอบรักเฮงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็มาสารภาพรักกับเฮงสารภาพรักกับน้องเอิร์ทเนี่ยแหละค่ะท่ามกลางความสัมพันธ์อันซับซ้อนเรื่องราวมันซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนนะฮะและใครจะเป็นเจ้าของหัวใจตัวจริงนะฮะของโมใครจะเป็นเจ้าของหัวใจตัวจริงของเฮงหรือใครจะเป็นเจ้าของหัวใจตัวจริงของคงเดชนะฮะต้องติดตามกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายค่ะก็ออกอากาศทุกวันจันทร์นะคะช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะก็ออกอากาศตอนแรกนะวันที่หกมกราคมปีหน้าได้ชมกันอย่างแน่นอนและรับรองค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะถึงพริกถึงขิงอย่างแน่นอนนะคะความสนุกสนานมีให้ได้เห็นอย่างครบรสนะคะเรื่องราวความซึ้งเนี่ยเชื่อว่ามีอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าในเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โห คือโด่งดังมากได้รับกระแสนิยมมากๆนะคะหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูรอเรื่องนี้ตั้งแต่เปิดตัวแล้วทาง gmmtv เนี่ยเปิดตัวมาปุ๊บว่าจะเอาเรื่องนี้มาทำเนี่ยหนูรอแล้วเช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะและเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็รอดูรอชมนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ท้าทายคุณชาคริตแย้มนามมากๆท้าทายน้องเอิร์ธท้าทายน้องมิกอย่างมากเพราะว่าได้โคจรมาเจอกับพระเอกซุปตานะฮะมากฝีมืออย่างคุณชาคริตแย้มนามนั่นเองค่ะและรวมไปถึงนอกจากรับชมได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วนะคุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางวิวนะฮะช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สี่ทุ่มครึ่งได้อีกด้วย ก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าปัจจุบันนี้ซีรีส์หลากหลายเรื่องนะฮะเราได้เห็นกันและพัฒนาการของซีรีส์ค่ะ มันเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นฮับนะฮะในการสร้างซีรีส์วายซีรีส์ girl love ซีรีส์ boy love หรือหลากหลายซีรีส์ซีรีส์หลากหลายมิติทำให้เราได้เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าปัจจุบันนี้พัฒนาการของซีรีส์มันเติบโตไปไกลในระดับโลกเรียบร้อยแล้ว ถ้าย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยซีรีส์ในไทยเนี่ยนะอย่างต่ำๆมีอย่างต่ำๆนะเกือบสองร้อยเรื่องนะคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าซีรีส์ฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่มีให้เราได้เห็นมาโดยตลอดค่ะ และซีรีส์เรื่องนี้ Ossan's Love Thailand ค่ะ ก็จะถือว่าเป็นซีรีส์ที่เปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างสวยงามแน่นอนนะคะเพราะเชื่อแน่ว่าเหล่าดารานักแสดงที่พูดชื่อไป โครงเรื่องนะคะเรื่องที่น่าดูความรักที่ซับซ้อนอลหม่านกันนะฮะมันสอดแทรกเรื่องราวให้เราได้เห็นอีกหลากหลายมุมมองด้วยนะฮะฝากด้วยค่ะคุณผู้ชมคะ Ossan's Love Thailand นะฮะรักนี้ให้นายค่ะ